สวัสดีครับ234บารมีบอนมีบอนที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น53ต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997โทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับผมบล็อกกระถาง 5.5 หน้าสวยๆเริ่มมาที่ต้นนี้ครับพี่มณีจันทร์มณีจันทร์ครับพี่ด่างสวยเม็ดสีหวานมาแล้วมาแล้ว100ครับผม100มณีจันทร์เทระปตี2ต้นครับพี่มี2ต้นในกระถางแถมอีก1หน่อมีหน่อน้อยๆมาด้วยอีก1หน่อครับพี่มี3ต้นเลยนะกระถางนี้3ต้นเลยเทระปตี100 100ครับผมซับลุงโลด ต้นนี้จะเบะต้นนี้ซับลุงโลด100 100แล้วก็เหนือดวงอ่ะเหนือดวงใหญ่เลยครับพี่นี่เลยด่างแดงแจ่มแจ่มครับพี่เหนือดวง150ครับพี่150เหนือดวงแดงแดงสวยสวยจากเมืองลิกอจัดไปหวานหวาน100ครับพี่เมืองลิกอแล้วก็ กิจปราบศัตรูพ่าย ต้นนี้ครับพี่ใบหอกดำกัดแดงมาแล้วครับพี่กิจปราบศัตรูพ่าย100ต้นนี้สวยๆสวยๆจ้าแล้วก็มีเทวีสุริยาสวยไซส์ใหญ่เลยครับพี่100เทวีสุริยาแม่ฟ้าหลวง เอาไป100ครับพี่แม่ฟ้าหลวง100เดียวแล้วก็มีณเมืองนนท์ อันนี้หน้าด่างชมพูสวยๆครับพี่ณเมืองนนท์100 100จ้ามีลูกไม้ตัวนี้ หน้าสวยครับพี่นี่เลยด่างชมพูตัดขาวนะพี่นะมีใบที่มือผมจับเนี่ยมีเปิดเหลืองมาด้วยหน่อยๆด้วยแล้วลูกไม้ด่างหน้าหวานแล้วนะพี่200สวยๆสวยหวานเจี๊ยบจ้าแล้วก็ต้นนี้ลูกไม้เหมือนกันครับพี่ลูกไม้ด่างแต่ว่าเป็นคนละหน้ากับเมื่อกี้นะพี่นะ อันนี้ใบนี้ เปิดเหลืองครับพี่ลูกไม้ด่าง200ต้นที่2ก็แล้วกันครับพี่เนาะอ่ะต้นนี้เป็นต้นที่1ครับพี่คนละหน้านะไม่เหมือนกันนะพี่นะไม่เหมือนกันอ่ะ200ลูกไม้ด่าง200ต้นที่1ต้นที่1แล้วก็ลูกไม้ด่าง200ครับพี่ต้นที่2จ้า ลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้ลายอึ่งนะพี่ลูกไม้ลายอึ่งเนาะนี่เลยหน้าชมพูสวยๆครับพี่ก็ผมจะมีหน้าชมพูตัวนี้ก็เป็น ชมพูกับเขียวนะพี่นะอันนี้ออกเขียวขาวสว่างครับพี่เดี๋ยวผมเอาต้นขึ้นต้นนี้ให้ก่อนละกันเป็นแม่เดียวกันแหละผ่านมาจากแม่เดียวกันครับพี่ลูกไม้ ลายเอิ่งครับพี่ต้นนี้ครับพี่300ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1หรือจะเป็นอีกหน้านี้อันนี้เป็น300ต้นที่2ครับพี่แล้วแต่นะชอบแบบชอบสีแนวไหนครับพี่ก็จัดแนวนั้นครับพี่เนาะแม่เดียวกันนี่เลยผ่ามาด้วยกันครับพี่ลูกไม้ลายอึ่ง300ต้นที่2ครับพี่จะเป็นหน้าออกเขียวขาวสว่างหน่อยอันนี้ต้นที่1จะเป็นออกแบบว่าชมพูชมพูนะพี่นะลูกไม้ลาย อึ่งจ้าส่วนตรงนี้เป็น ท้องหล่อครับพี่ใครไม่หล่อแต่ต้นนี้หล่อเดี๋ยวนะจัดใบให้นิดนึงครับพี่ใบใหม่เพิ่งกลางนี่เลยใครไม่หล่อแต่ต้นนี้หล่อหล่อครับพี่ท้องหล่อใหญ่150ครับพี่สวยต้นใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่พี่ดูมานี โดนมณีล้อมเพชรต้นนี้เล็กไปเลยอะทองหล่อใหญ่ครับพี่150ครับพี่ใครไม่หล่อแต่ต้นนี้หล่อเพราะชื่อว่าทองหล่อแล้วก็เศรษฐีพันล้านใครอยากเป็นเศรษฐีครับพี่ต้นนี้เศรษฐีพันล้าน100ครับพี่นี่เลยด่างสวยๆโบ๊ะบะโบ๊ะบะจ้า เทพรกด่างสวยๆครับพี่ต้นนี้นี่เลยตับเทพตับเทพเทพลก450ครับพี่ด่างสวยๆตับเทพลก6ซิ่วต้นนี้ชื่อว่าเทพลกนะพี่450สวยๆรกไม่ด่าง ด่างขาวอมชมพูใบใหม่เปิดหน้าเหลืองสวยแจ่มต้นนี้ครับพี่รูปไม้ด่าง300ต้นนี้ครับพี่300ด่างสวยหลายสีครับพี่นี่หลอดใหม่ มาเร็วมาเร็ว300ลูกไม้ด่างครับพี่ต้นนี้จัดแล้วก็มีกู๊ดไนท์ด้านในครับพี่กู๊ดไนท์หรือแปลว่าฝันดีครับพี่กู๊ดไนท์300เช่นกันครับพี่ด่างสวยๆต้นนี้จะชื่อว่ากู๊ดไนท์แล้วก็มินเนี่ยน จัดไป สวยสวยครับพี่450ครับพี่มินเนี่ยนสวยหลากสีมากเหลืองแดงเขียวน้ำตาลครับพี่โอ้โหสวยครบจบต้นนี้ครับพี่450มินเนี่ยน 5.5 นิ้วสวยสวยจ้า มณีครับพี่มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรหน้าแผงต้นนี้ครับพี่100 100แล้วก็ลูกไม้ใบกลมด่างปลาคราฟต้นนี้ครับพี่200สวยๆฮาร์ปเครื่องหางพิงครับพี่ใบกลมด่างปลาคราฟต้นนี้ศิลาแผงศิลาหุ้มทองแผงครับผม150ครับพี่150ศิลาแผงอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่100จ้าต้นนี้เนาะต้นนี้แล้วก็มีต้นนี้กระถางนี้ครับพี่มี2ต้นคู่ในกระถางเลยเลกาซี่ครับพี่สวยขยี้ใจ150ครับพี่ในกระถางมี2ต้นต้นนี้จ้ะณเมืองนนท์อันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่ณเมืองนนท์หน้าแผงโอ้ยสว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 ยโบบะโบบะเลยอ่ะเดี๋ยวนะผมแหวกก่อนต้นนี้จ้ะณเมืองนนท์ หน้าแผงสวยท่าใหญ่ต้นนี้ขอ150ครับพี่150ณเมืองนนท์หน้าแผงยังสวยครับผมชายชนหลบอยู่ตรงมุมนี้ครับพี่โอ้โหจะแหวกหากันเจอไหมนะชายชนครับพี่100 100ต้นนี้บางอยู่ราชธานีบางอยู่100ชายชนครับพี่อ่ะขึ้นเลยแล้วกันต้นนี้บางอยู่ราชธานีด่างสวยๆครับพี่ต้นนี้ครับพี่150ใหญ่มากทับชายชนหมดแล้ว150ราชธานีครับผมมาด้านนี้ ต้นนี้ครับผมนี่เลยเหลืองตัดส้มครับพี่ทองเศรษฐี100 100ต้นนี้แจ่มมากนี่เลยครับพี่ทองเศรษฐี100เดียว100เดียวแล้วก็ หยกจักรพรรดิ ต้นนี้ครับพี่หยกจักรพรรดิ100ต้นนี้จะเดี๋ยวนะมีอ๋อผมนึกว่า2ต้นต้นเดียวต้นเดียวหยกจักรพรรดิครับพี่100 100ครับผม ไม้หน้าสวยอีกหนึ่งต้นครับพี่น่าเก็บน่าเก็บครับพี่ Heartbeat Heartbeat ครับผมนี่เลยครับพี่200ต้นที่1ครับพี่ Heartbeat ฟอร์มใหญ่ๆแล้วล้นกระถาง 5.5 นะครับผม200ต้นที่1 Heartbeat สวยๆนี่จ้ะ200ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2หรือยังสวยไม่สะใจจัดไปต้นที่3ครับพี่ต้นนี้จ้ะ Heartbeat 200ครับพี่ต้นที่3ต้นที่3ครับผมจัดไปจัดไปแล้วจัดให้ใหญ่ๆด้านในครับพี่ ต้นนี้เดี๋ยวนะทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่อ่ะมุมบนหน่อยต้นนี้แหละครับพี่สวยๆต้นใหญ่ไซส์โต450ทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่หน้าออกชมพูแล้วชมพู ตัดความด่างเหลืองทองนะพี่ทศกัณฐ์หน้าทองไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับผม450จ้ะและด้านในขออนุญาตเอื้อมนะพี่อ่ะต้นนี้ก่อนละกันผมจะขึ้นทองราศีต้นในนู้นเอาลูกไม้ก่อนต้นนี้โรคไม้โรคไม้โรคไม้ครับพี่นี่เลย300โรคไม้ด่าง300ครับพี่เม็ดสีสวยสวยครับพี่นี่เลยลูกเมืองเกาะเกร็ดนะครับพี่ลูกไม้เมืองเกาะเกร็ดเนาะ300ฟอร์มใหญ่ครับพี่หน้าสวยๆไม่แจ่มๆแล้วก็ ทองตะนาวสีทองตะนาวสีครับพี่250หน้าเหลืองส้มตัดพื้นเขียวครับพี่ฟอร์มใบดกๆเลย250ทองตะนาวซี่จ้าทางด้านนี้ หน่อยนี่แสงทองคำแสงได้เล่าจะสวยเท่าแสงทองคำครับพี่ พื้นเขียวด่างเหลืองรออย่างเดียวครับพี่รอกัดไม่ถีตอนนี้150ครับผมแสงทองคำจ้า ไม้เหลืองส้มต้นนี้ครับพี่ชื่อว่าผู้เฒ่าจันทานะพี่ผู้เฒ่าจันทาสวยๆเลย250ครับพี่ต้นที่1ครับพี่ผู้เฒ่าจันทาเหลืองส้มสวยๆและด้านในจัดไปครับพี่ต้นที่2นี่เลยเหลืองส้มสวยๆเช่นกันผู้เฒ่าจันทาครับพี่250ต้นที่2จากต้นที่2ลูกไม่ใช่ลูกไม้ไม้ใบผีเสื้อชื่อว่าผีเสื้อพฤกษาอันนี้นี่โอ้โหน้ำขังบนใบบอนเลยครับพี่นี่เลยจากผีเสื้อพฤกษา เป็นไงพี่ต้นนี้ชัดเจนแจ่มๆเนาะนี่เลยทรงใบเหมือนอันนี้ลำตัวผีเสื้อนะพี่อันนี้ปีกผีเสื้อแน่ผีเสื้อพฤกษาครับพี่250สวยๆจัดไปต้นที่1ครับพี่และผีเสื้อพฤกษา250ครับพี่ต้นที่2ต้นที่2ต้นนี้ ใบกลมบล็อกหน้าสวยๆชื่อว่าดั่งต้องมนครับพี่ดั่งต้องมนนะหมายใหม่ใบกลมสวยๆ350ครับผม ด่างต้องมนใบกลมรูปงามนามเพราะครับผมสนใจต้นไหนครับพี่กิ้งกลางกิ้งโทรหาและทักไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับผม234บารมีบอนวันนี้ประมาณนี้สวัสดีจ้า